สาธารุชนบ,บริษัททั้งหลายสำหรับตอนนี้เป็นตอนนี้หกก็มาคุยกันเรื่องการปฏิบัติตนเพื่อให้พ้นจากบาปเป็นเพื่อพ้นจากนรกต่อไปขอย้ำม,มาในตอนตอน้นว่าการปฏิบัติตนในพ้นจากนรกนั้นคำว่านรกก็หมายถึงว่านรกด้วยเปรตด้วยสุรกายด้วยสัตว์เดรัจฉานด้วย การปฏิบัติพ้นกันมาจะว่าปฏิบัติพ้นกันทุกชาติไม่ใช่ชาตินี้ชาติเดียวถ้าจําเป็นจะต้องเกิดอีกกี่ชาติก็าตามไม่เกิดในอบายภูมิสีแน่ก็ต้องปฏิบัติตามหลักสูตรของพระพุทธเจ้าที่มาในพระไตรปิฎกพระธรรมายเองบวชจากพระไตรปิฎก มีความเลื่อมใสในพระไตรปิฎกก็ต้องปฏิบัติตามพระไตรปิฎกเป็นว่าหลักสูตรพระพุทธเจ้ามีว่าหนึ่งให้มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้จะต้องตายไว้เสมอตต่ความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันไม่ตายคนส่วนใหญ่ไม่แต่อัตมาเองก็เหมือนกันในการก่อนที่ยังไม่แก่ มัเลยไม่เคยคิดว่าตัวจะแก่ไม่เคยคิดว่าตัวจะตาย <c oughs> เวลานี้แก่มากแล้วก็เลยลืมความตายไม่ได้เท่งนี้เพรอเราก็ความตายมันเดินใกล้เข้ามาทุกทีมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันต้องตายแน่ <c oughs> แล้วก็ไม่ลืมนึกว่ามันอาจจะตายวันนี้ไว้เสมอ ขวัรดาญาโยมพุทธบริษัทคิดตามนี้เข้าแล้วกันตามที่พระพุทธเจ้าทรัสสอนจะได้ไม่ไปเกิดอนบายภูมิมินรกเป็นต้นโดยการในสองมีความยึดมั่นในความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ยอมรับนับถือด้วยความจริงใจโดยการในสามรักษาสินห้าให้มั่นคง ไม่ละเมิดสินห้าตั้งแต่วันนี้ไปจนกว่าจะตายบาปกรรมทั้งหลายที่ทำมาแล้วทั้งหมดสมเด็จพระบรมสุคตทรงตรัสว่าคนที่มีกําลังใจอย่างนี้จะไม่ไปอบายภูมิแน่นอนขาบรนดาแต่นพุทธศาสนิกชน ผู้เป็นสาวกพระองค์สมเด็จปจินวรโปรดปฏิบัติตามนี้จะได้พ้นนรกกันแต่ความจริงเรื่องการพ้นนรกไม่เกิดเป็นนายายภูมิแน่นอน,น,นก็ต้องคิดเหมือนกันบางทีคนที่มีกำลังใจถึงขั้นนี้แล้วเขาย่องแอบแอบไปใบภูมินิดหนึ่งแต่ไปไม่นาน อย่างมากก็ไปแค่เจ็ดวันแต่แอบอยู่มไม่ให้คนอื่นเห็นเสียงก็ไม่คนอื่นได้ยินรูปร่างก็ไม่คนอื่นเห็นเพราะตัวเล็กๆมากๆแอบอยู่นิดๆทั้งนี้ก็เพราะอะไรเพราะมีจิตคล่องอยู่ในทรัพย์สมบัตินี่แหละความจริงบรรดาแต่พุทธบริษัทการที่จะเกิดในแดนของอบัยภูมิเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องขาดสินห้าเสมอไป ว่าไม่จําเป็นต้องรามาสพระไตรสรณาคมมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นเสมอไปแม้แต่อารมณ์ชั่วบวมหมองนิดเดียวบางทีก็ไม่ถึงกับชั่วอย่างโกตุหะนิกะในตอนที่ห้าอันนี้เป็นตอนที่หกกัมันดาญาโยมพุทธบริษัทเกือบจะลืมบอกไปว่าเป็นตอนที่หกเรื่องโกตุฮาริกะตอนที่ห้า ในความจริงก็มันนึกแท่งชักหักระดูกใครทั้งหมดอารมณ์ใจดีคิดว่าสุนัขหรือหมาตัวนี้มันดีกว่าเราเกิดเป็นหมาแท้ๆได้กินข้าวมาทุกปายาิจิตไปคล้องอยู่ในสุนัขตัวนั้นแต่สำหรับตอนนี้หกนี้ไม่ว่าถึงคาวาดแล้วลองมาซ้อนกำลังใจพระเนนเราดูบ้าง ว่าพระเนรเราที่มีกำลังใจดีมีความเคารพในพระพุทธเจ้าในพระธรรมพระอริยสงฆ์ปฏิบัติในพระธรรมวินัยดีมากสามา,สามารถสามารถทรงอารมณ์ในสัญญต้งสามในกาณนี้ได้ <c oughs> คำว่าทรงอารมณ์ในสัญญหมายความสามารถหักข้างกำลังใจ ไม่คิดไปตามสัชน์ทั้งสามประการคัดค้านสัชน์สัชน์คิดว่าไม่ควรคิดว่าจะตายแต่เราก็พระก็มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตายเชื่อมั่นในความตายและพยายามทำความดียอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์แล้วก็มีธรรมวินัยมีวินัยก็เคร่งครัดมีสิ่งมีธรรมะก็ดี ต่ได้ว่าจิตไปคล่องอยู่ในทรัพย์สินส่วนใดส่วนหนึ่งเข้าความจริงการข้องแบบนั้นไม่ถึงก็เป็นอาบัติเป็นทรัพย์สมบัติของตนเองแล้วก็ยังอยู่ในขอบเขตกว่มธรรมวินัยตายแล้วเกิดเป็นสัตว์ตัวเล็กๆมันเป็นไปได้ หากว่าบรรดาพระของเราเกิดเป็นคนปากเสียใจยเสียมีจะมีร่างมีกายเสียสติสมัมปัญญะไม่สมบูรณ์แบบมีรมอิจฉาทด้สยาคนอื่นไม่เคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์จิตมุ่งตรงสู่ด้านของความเลวท่านพวกนี้ไม่เกิดเป็นสติฉันก่อน ต้องไปเกิดในเวจีมหานร,รกกออ่อนยามพระเทวทัตเป็นต้นตอนนี้ก็มาขอคุยกับบรรดาธตรมพุทธศาสนิกชนซึ่งพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าในสมัยของพระองค์เองนีความจริงอยู่กับพระพุทธเจ้าแท้ๆเนี่ยเ่อคนที่อยู่กับพระพุทธเจ้าพระที่บวชกับพระพุทธเจ้ายันนึกว่าดีทุกอง แต่ว่าท่านอ,องค์นี้ท่านดีไปเสียท่าเขานิดที่เลวจ,จัดจ่ายกอย่างเช่นเทวทัตแล้วโกคาริกาเป็นตน้นอันนี้เลวมากอย่าลืมว่าในสำนักใดในสมัยปัจจุบันก็ตามหัวหน้าสำนักเป็นคนดีแสนดีก็จงอย่านึกว่าคนในสำนักนั้นดีทุกคนดีตามไปด้วยดีไม่ดีก็สวยแสนสวยเลวแสนเลว แต่สายพึ่งบนบาร,รมีของท่านที่เป็นหัวหน้ากินอิ่มนอนหลับมีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็เลยลืมตัวลืมกายลืมตนไม่ทำตนในด้านของความดีลงอบายภูมิไม่น้อยเลยเวลาปัจจุบันนี้ก็มีอยู่แล้วมีอยู่แล้วครูบาอาจารย์ทำตัวดีมาก แต่ว่าลูกน้องใกล้ชิดกลายเป็นคนโรภโมโทสันเวลานี้ท่านป่วยหนักเวลาที่พูดนี่นะก็สงสัยไม่กันสงสัยไม่กันว่าน่ากลัวถ้าจะเปิดลิฟคงไม่ใย่สูงลิฟคงต่ำลิฟอย่าพูดถึงท่านเลยมาพูดถึงพระองค์นี้ดีกว่าองค์นี้ถ้านมาได้เร็วอย่างนั้น เรื่องของใต้ก็มีว่าเพระนี้ชื่อติดสะในสมัยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธจเจ้าเองท่านบวชอยู่ในสนกขององค์สมเด็จพระสงฆ์สวัสดิสโสภาคต่อมาวันหนึ่งท่านเห็นเพื่อนก็ห่มจีวรแพรสมัยนี้อาจจะเรียกจีวรแพรก็ได้นะ เวลานั้นเด็ก่็ผ้าสาดกไอ้ผ้าสาดกจริงๆอาตมาก,ก็ไม่รู้จักจะบอกแล้วษณะก็เดาตามตำราท่านบอกไว้ก็เป็นการเดาจะทำได้นั่นบางทำนี่นี่บางเป็นต้นท่านต้องการผ้าสาดกเนื้อน้อยให้ค้าว่าเนื้อน้อยก็หมายถึงผ้าบางๆเรื่องจริงๆมีว่าท่านมีจีวรอยู่ตัวหนึ่ง นี่เือนหนึ่งดูรู้สึกว่าจะเป็นผ้าเนื้อหยาบสักหน่อยท่านเอาไปให้พี่สาวเข้าใจว่าให้พี่สาวยอมพี่สาวทำความสะอาดทีนี้เป็นต้นอาตมาก็จำบารีไม่ค่อยได้จำเนื้อความไม่ค่อยได้ชัดว่าไปให้พี่สาวเย็บหรือย้อมก็จำไม่ได้แน่รวมความเอาให้พี่สาวจัดการให้ก็แล้วกัน <c oughs> แต่ไม่ได้หวังให้ทำใหม่เป็นน้ำพิสาวิรุ้าของน้องพระน้องชายในเนื้อหยาบมากก็ทุบเส้อใหม่ทำเส้อใหม่ทุกอย่างให้เป็นผ้าเนื้อละเอียดทอใหม่ทั้งหมดสังจากได้มาทำให้ละเอียดดีแล้วก็ยอมเย็บแล้วก็ยอมเสร็จผูง้ง่ายๆก็เป็นผ้ามีราคาสูงเป็นผ้าแปรก็ได้สมัยนี้นะ ทำไมนี่เทียบกับแพรหรือป่านเสร็จแล้วก็ไปให้พระน้องชายเวลานั้นก็เป็นการพอดีบรรดาแต่พุทธิบริษัททั้งหลายพระน้องชายนี่ป่วยมากป่วยมากจะไม่สามารถจะคลองยีวรน,นี้ได้เห็นผ้ายีวรที่พี่สาวนำไปให้ ผ้าของท่านเป็นผ้าเนื้อหยาบแต่พี่สาวนำมาให้นี่เป็นผ้าเนื้อละเอียดมีเนื้อดีมากอาศัยกำลังใจที่สะอาดของท่านบรรดาท่านพุทธบริษัทฟังไปก็ดูจริยาคือกำลังใจของทองท่านด้วยท่านมีกำลังใจสะอาดมากเขาบอกกับพี่สาวว่าผ้าผืนนี้อารมารับไม่ได้พี่สาวถามว่าทำไม แต่ก็บอกว่าผ้าอาตมาไปให้พี่ไว้มันเป็นผ้าเนื้อหยาบแต่ผ้าผืนนี้เป็นผ้าที่มีเนื้อดีมากไม่ควรกับการที่จะรับไว้เพราะผิดประวินัไหนผู้ภาษาไทยๆก็ผิดศีลเกรงว่าจะเป็นการขโมยหรือโกงผ้าของบุคคลอื่นพี่สาวก็บอกว่าความจริงผ้าผืนนี้จะเป็นผ้าของท่าน เมื่อท่านนำผ้าเนื้อหยาไปให้ฉันก็เลยทำทุบเส้ใหม่สางเส้ใหม่เอาได้ออกมากรอ,อกเส้ใหม่ทำใหม่หมดเป็นได้ชิ้นเล็กๆเนื้อถึงได้บางสวยแบบนี้เมื่อพี่สาวบอกตามความเป็นจริงท่านก็นยอมรับเห็นว่าไม่ผิดพระวินัยพี่สาวไปแล้วถ้าก็าอยากจะอมจีวรผืนนี้แต่มันโอมไม่ไหว พราะป่วยจะลุกไปขึ้นจิตใจก็มีความรู้สึกไม่รักนาจีวรแต่ไม่นานนักไม่ทันใน้จีวรท่านก็ถึงแก่ความตายราศยที่จิตแทนยินึกถึงคุณพระรัตนไตรยัยด้วยความจริงวินัยท่านไม่ขาดจะถือว่ามีโทษทำวินัยไม่ได้เลยแต่ว่าจิตใจมันวุ่นวายเกินไปในเรื่องของผ้า อาศัยที่มีจิตใจหวงผ้ามากตายแลแทนนี้ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นเทวดาชั้นเทวโลกความจริงบุญบารมีของท่านถึงขั้นชั้นดุสิตชั้นนี้มีความสําคัญมากตามเท่าที่เกิดการรู้จักกันมาว่าเทวดาชัาา้นดุสิตนี้จะต้องเป็นเทวดาจะต้องเป็นคนที่มีบารมีตั้งแต่มีความดีตั้งแต่โสดาบันขึ้นไป อาตมาคิดเอาเองนะคิดเอาเองได้เคยได้ยินใครท่านพูดท่านบอกว่าฉันดุสิตนี่คนนี้จะเข้าได้ต้องหนึ่งเป็นพระโพธิสัตว์ที่มีบาร,รมีเข้มข้นแล้วสองพระพุทธบิดาคือวิดาของพระพุทธเจ้าสองพระพุทธมารดา และก็สามพระอริยเจ้าตั้งแต่ปรโสดาบันขึ้นไปจึงจะมีความสามารถเกิดตนสวรรค์ชั้นดุสิตได้ฟังมาอย่างนี้ผิดหรือถูกก็ไม่ทราบกรรองความว่าพระองค์นี้เนะี่ยมีบารมีที่จะสามารถเกิดในชั้นดุสิตได้ก็แล้วกันแต่ว่าการตายครั้งนั้นของท่านเพราะจิตท่านประวัติถึงจีวรแทนที่จะเกิดเป็นเทวดากลับไปเกิดในกรีบของจีวร ในกรีบของจีวรน,นี่บรรดาานพุทธบริษัทท่านเกิดเป็นเลนไอเลนนี่ตัวเล็กมากเรามองได้สายตาเปล่าจังตาธรรมายุตั้งเจ็ดสิบนี่ไม่เห็นแน่บางทีใส่เว้นตาแล้วอาจจะไม่เห็นว่าตัวมันเล็กมากเสียงของเลนลอ้อมตะโกนขนาดไหนหูวพวกเราก็ไม่ได้ยินแน่แต่ว่าท่านก็ยังเกิดเป็นย่องเอาไปเกิดเป็นเลน ที่ตามพระวินัยบรรดาแต่พุทธบริษัทนั้นหลายถ้าพระตายลงไปแล้วทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ถ้ามีคนที่รับทรัพย์มรดกได้เร่านั้นต้องประกาศก่อนตาย <c oughs> ร่วมมอบให้ไปก่อนตายจึงจะเป็นสมบัติของคนนั้นได้ถ้าตายลงไปแล้วโดยไม่มอบให้ใครทรัพย์สมบัติทั้งหมดต้องตกเป็นของสง ข้อนีบ้บรรดาท่านพุทธบริษัทหลายฟังแล้วก็โปรดจําไปด้วยว่าตามาเองเคยมีหน้าที่จัดทรัพย์สินของสงฆ์อยู่หลายครั้งที่พระที่ตายแล้วปรากฏว่ามีคนบางคนมาอ้างบอกว่าฉันเป็นบุตรเป็นลูกบุญธรรมบ้างเป็นพี่บ้างเป็นน้องบ้างเป็นหลานบ้าง,เป,นนางเป็นคนนั่นบ้างเป็นคนนี้บ้าง แล้วทรัพย์สมบัติส่วนนั้นส่วนนี้ท่านยกให้ฉันเป็นสมบ,บัติของฉันเคยมีมาแล้วในการก่อนฉะนั้กนกรรมาการจะทำยังไงก็ต้องประชุมสงให้สงลงมติว่าสงเห็นมีความสมควรยังไงก็ต้องปฏิบัติตามนั้นแล้วก็ได้แนะนำให้ท่านบุ้นันทราบว่าเรื่องนี้แย่อาตมามอบอาตมานะมอบไม่ได้เพราะมันผิดวินัย ยังไงยังไงก็ไม่มอบให้แน่แต่ว่าถ้าจะเอาให้ได้ก็หยิบเอาไ,ไปเองก็แล้วกันอาตมาจะไม่โจดไปฟ้องท่านมาเป็นขโมยขโมยของสองฆ์แต่ว่าให้บอกว่าให้เนี่ยบอกไม่ได้แน่เพราะถ้าบอกว่าให้ก็ถือว่าขโมยของสองฆ์ไปให้ชาวบ้านเพราะการมอบหมายซึ่งกันตามมินัยต้องทําอย่างนี้ต้องมอบให้กันก่อนให้ก่อนตาย อดามใบฟังแล้วเราก็ไม่หวงแต่เนื้อแท้จริงๆในที่สุดท่านหลายหลแล้วนั้นก็ไม่ยอมรับออกไปบอกว่าถวายสงฆ์ข้อนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่มีความสำคัญมากกวันดาเทมพุทธบริษัทการนำของสงฆ์ไปเป็นทรัพย์ส่วนตัวนั้นต้องระวังแม้แต่เศษกระเบื้องแตกแตๆเล็กๆชิ้นเดียว เลืนดอกไม้ดอกเล็กๆชิ้นเดียวใบไม้ที่ไร้ค่าจริงๆแล้วใบเดียวท่านนำไปโดยที่สงไม่นดอนิญาตก็ถือว่าเป็นการขโมยของสงผลที่จะพึงได้รับก็คืออเวจีมานรกข้อนี้ใครจะเถียงไหม ท่านจะเถียงก็เถียงในเมื่อเทพไปอยู่ที่ท่านเถียงอาตมาก็ไม่ได้ยินถ้าเขินได้ยินเธอถึงได้ยินก็ไม่เถียงไม่ตอบคานเพราะถ้าขืนโต้อตอบก็ท่านดีไม่ดีอาตมจิตใจตามาเศร้าหมองเพาการโต้อตอบก็พวกท่านที่ละเมิดพระธรรมวิน,นัยกําลังใจเกิดเศร้าหมองขึ้นมาอาจจะต้องไปอยู่ในนรกเสียก็เองก็ได้ไม่เอาแล้ว บอกให้กันฟังจะนั่งขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคนถ้าเป็นลูกเป็นหลานพระเป็นญาติของพระเป็นผู้ที่รับมาดกจากพระได้มาพระตายแล้วบอกให้พระที่มีส่วนสำคัญของท่านมอบเสี้ก่อนตายถ้ายังไม่สามารถจะยกให้ไปได้ให้ทำวินัยกรรมแล้วก็มีคราวาสจะมีพระเป็นพยาน ว่าของส่วนนี้เมื่อท่านตายไปแล้วเป็นสมบัติที่บุคคลนั้นจะเป็นได้คนนี้จะเป็นได้เต่ข้อน,นี้ก็ขอเตือนบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายพูดสำหรับญายโยมก่อนนะถ้าไม่ทำอย่างนั้นถ้าพระตายไปก่อนแล้วท่านนำมาไปบ้านของท่านอย่าลืมว่าโทษลักของสงเป็นของไม่เล็กเลย ความจริงเราได้มาแล้วก็ตายเราไม่ได้มาแล้วก็ตายทางที่ดีก็ควรจะตายแบบชั่เภทดีดี่าไปอยู่ในแดนที่มีความสุขดีกว่าคนนำของสงไปอย่างน้อยถ้าอาลงอเวจีแน่นอนไม่มีทางพ้นอแต่มาคิดว่าไม่เอาซะเลยดีกว่าอันนี้ของที่จะพึงรับได้ก็ต้องดู ว่าของที่ท่านพระท่านให้เป็นทรัพย์สินมาจากอะไรเป็นทรัพย์สินดั้งเดิมจากครวรอว่าเขาถวายมาสมัยเป็นพระถ้าเป็นทรัพย์สินที่มีญาติโยมพุทธบริษัทที่มีศรัทธาถวายมาในระหว่างเป็นพระอย่ารับเลยบรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าของที่เขาถวายมานั้น,นระหว่างเป็นพระแล้ว จะถือว่าเป็นทรัพย์สินส่วนตัวของพระองค์นั้นได้แต่ว่าทรัพย์สินนั้นหลายเหล่านั้นจะโอนให้ญาติไม่ได้แน่นอนที่เขาเรียกว่าเงินลึกของสาธุคำว่าสาธุคือท่านว่าให้ให้ดีๆแล้วให้โดยเจตนาที่ท่านผู้รับเป็นพระหากว่าท่านนั้นหลายที่ไม่จะระไปรับคนดุก อย่างนี้ยังไงไงก็ไม่พ้นการตกไม่พ้นการตกนรกเป็นการละเมิดทําลายศรัทธาก็บรนดาจนพุทธบริษัทถึงพระพุทธเจ้าทรงปรับโทษหนักมากต่อไปนี้ก็ขอเลี้ยวถึงพระอีกสักหน่อยเรื่องนี้สั้นมากบรนดาพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาก็เหมือนกัน หากว่าท่านจะมอบอะไรให้กะญาติโยมของท่านก็ต้องดูท่านนาที่ดินก็ดีบ้านก็ดีเงินทองก็ดีส่วนนั้นถ้ามันได้มาจากในสมัยที่เป็นครวัดนี่นหมายความยังไม่บวชเป็นทรัพย์สมบัติที่เราหามันได้เป็นส่วนตัวแล้วก็เวลาบวชแล้วก็ยังไม่ได้ใช้ได้ใช้ยังไม่หมด หรือว่าบางทีไปฝ่าธนาคานไว้ฝ่าธนาคายเงินมันก็งอกดอกเบีย้ยมันมีแต่ก็ต้องเป็นดอกเบีย้ยกองเงินส่วนนั้นทรัพย์สมบัติส่วนนี้ท่านสามารถจะโอนให้ญาติท่านได้เพราะเป็นปทรัพย์สินส่วนตัวแต่ว่าเป็นทรัพย์ที่ท่านได้มาได้จากการถวายขบันดาแทนพทธบริษัทสมัยที่เป็นพระแล้ว ใอ้อย่างนี้อย่าเข้าไปแตะต้องคิดว่าเป็นส่วนดวตัวโดย,โดย,โดยเฉพาะให้ถือว่าท่านผู้ถวายถวายพวกเราเป็นพระทรัพย์สมบัติส่วนนั้นเหมาะในการเป็นพระเท่านั้นที่ใช้แต่ท่านขืนโอนนกรบรรดาญาโยมพวกของท่านไปท่านเองจะต้องลงเอเวจีมานรก บางท่านอาจจะขั้นอะไรก็เวจีอะไรก็เวจีเวลานี้ก็เป็นของไม่ยากเราสามารถพิสูจน์กันได้ว่าพระที่ตายไปแล้วแล้วก็จับใจใช้สอยทรัพย์ประเภทนี้ไปไหนกันมียุกเกลือนในเวจีมานรกตอนนี้ไปก็พูดถึงเรื่องพระติสาเพราะเรื่องสัน้นจะนำเรื่องอืกก่นก็มาประสานประสานให้พอกับเวลา สำหรับพระติสตระนั่นเมื่อท่านตายจากความเป็นคนอาศัยจิตใจที่รักจีวรความจริงศีลสมาธิของท่านดีต้องถือว่าดีมากจะถือว่าเป็นพระโสดาบันได้หรือไม่ได้ก็ไม่ทราบพอพ้นจากความเป็นเลนแล้นจะไปเกิดเป็นเทวดาชั้นดุสิตกโลมความก็ตั้งมีความละอายต่อปาปด้วย เอาผ้าจีวรหยาบไปให้ไปให้พี่สาวจัดการพี่สาวทำเป็นเป็นผ้าเนื้อละเอียดมาให้ท่านยังบอกว่ารับไม่ได้ผ้าผืนนี้ไม่ใช่ของท่านผ้าของท่านเป็นผ้าเนื้อหยาบคงจะให้พี่สาวเย็บตัดเป็นจีวรกันมั้งพี่สาวก็บอกว่าเป็นผ้าผืนเดิมแต่ไปสาไปสางไปล้างเสื้อใหม่คลอเสื้อใหม่เป็นผ้าเนื้อนิ่ม เป็นได้เล็กๆล็กทำให้ผ้าเป็นผ้าเนื้ละเอียดน่ารักท่านยินรับนี่จิตท่านสะอาดขนาดนี้ก <c oughs> ็รวมความว่าท่านพระติสตาตายแล้วก็ไปเกิดเป็นเลนเอาร่างกายเล็กเล็กไปสิงอยู่ในกรีบของจีวรเมื่อพระสงฆ์ตายบอกมาแล้วว่าทรัพย์ทั้งหลายต้องเป็นของสงฆ์ อันดาพระท่านหลายก็ไปจัดการว่าทรัพย์สมบัติของวะติสระเวลานี้มีอะไรบ้างก็หยิบต้นหยิบนี่หยิบนั่นตามที่มีอยู่คงมีไม่มากเพราะอยู่กับสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ไม่แน่นักนะเพราะมาหาเศรษฐีท่้นหลายมีความเคารพอย่างพระอนนนิมีผ้าสาดอกเป็นพันพันผืน แต่พระนนท์ท่านก็เป็นพระแท้ไปที่ไหนท่านก็แจกที่ไหนใครไม่มีท่านก็แจกเ็นพระอะไรไม่มีไม่ไม่มี้าห่มและ้าหผมไม่ดีเก่าเกินไปท่านก็แจกแต่ก็ททำบุญกับท่านด้วยไปไม่แปลกยานท่านพระติสานี้อาจจะมีจีวรมากก็ได้พราว่าทามาหาสรถีบ้างญาติโยมทั้งหลายบ้างมาถวายกันอาจจะมีเยอะจึงมีการตวดคนทรัพย์สมบัติกันขึ้นมา หยิบอย่างอื่นไม่มีเรื่องพอไปจับจีวรผืนนั่งเข้าเลนติดสะร้องแต่โกนเสียงดังว่าไอ้โจรปล้นจีวรไอ้โจรปล้นจีวรแต่ก็เป็นการบังเอิญจริงๆพระที่ไปนั้นไม่มีพระโอทิ์เลยฟังแบบสบ,บายไม่รู้เรื่องไม่ได้ยินพระพุทธเจ้าอยู่ในเพนื่อคันธก่ดี ยีได้ยินเสียงเลนตะโกนแบบนั้นก็บอกพระอานนเพราะว่อาอนาันท้าดูก่อนุนรีบไปที่ทุติธาติติสะเดี๋ยวนี้บอกพระทั้งหลายบอกว่าจีวรผืนนั้นให้วางไม่ก่อนอย่าแตะต้องจากนี้ไปเจ็ดวันอย่าแตะเด็ดขาดวันที่แปดจึงแตะต้องได้ พระนนก็ไปบอกแบบท่านที่หลังกลับมาถามองค์สมเด็จพระสงฆ์ท่านว่าเป็นเพราะอะไรพระเจ้ากก็สงนตัดว่าก็เล่นติดสารที่คุณก่อนที่เธอจะตายน่ะเธอห่วงจีวรผืนนี้เธอมีความรักในยีวรผืนนี้มากเพราะเนื้อมันดีมากดีกว่าทุกผืนที่เธอมีอยู่เธอตั้งใจจะคลองจะใช้ผ้าผืนนี้มีอยู่แต่ว่าโอกาสไม่มี เธอมาตายสี่ก่อนก่อนจะตายจิตใจก็นึกถึงจีวรเธอก็ต้องเกิดเป็นเลนเฝ้าจีวรอ,อยู่เจ็ดวันเพราะเลนเมีอายุแค่เจ็ดวันหลังจากนั้นวันที่แปดเลนตัวนี้ก็จะตายคือไม่ต้องใครทําให้ตายอยายุไขของเขาแค่นั้นเขามีอยายุไขแค่เจ็ดวันมันก็อยู่ยุงนี่ถ้าไม่มีใครฆ่าถ้าเธออยู่เต็มอายุเธอก็อยู่ได้แค่เจ็ดวันเหมือนก็เลน ถึงเจ็ดวันแล้วเล่นดนั้นจะตายตายแล้วก็ไปเกิดเป็นเทวดาบนเทวดาบนสวรรค์ชั้นดุสิตนี่จะบรรดาญาโยมพทธตริษัททั้งหลายถึงแม้ว่าท่านนั้นหลายจะมีความรู้สึกนึกถึงความตายเป็นปกติแล้วก็ไม่ประมาทในชีวิตมีจิตเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆและก็มีศีลบริสุทธิ บางท่านหรือหลายท่านอาจจะคิดว่าถ้าเราตายครานี้ขอไปนิพพานจุดเดียวความจริงอารมณ์อย่างนี้ดีมากที่พระผู้มีพระภาเจ้าทรงตรัสว่าผุ้คนประเภทนี้พ้นอบายภูมิแน่นอนถ้าจําเป็นที่จะเกิดในมนุษย์อีกกี่ชาติก็ตามทีขึ้นเชื่ออบายภูมิั้งสี่ประการไม่สามารถจะติต้องแต่ต้องทันใด อบยัยภูมิสี่คือนรกเปิดอสุรกายสติสัานแต่ก็จงอย่าลืมว่ากำลังใจของท่านต้องมีความมั่นคงจริงๆอย่าไปลหลงไหลฝ่ายฝันก็สิ่งที่ไม่มีประโยชน์เกินไปอย่างพระติสาเป็นต้นให้คิดถึงความจริงของคนว่าถ้าตายไปแล้วนะ่ะไม่มีโอกาสที่ครองทรัพย์สมบัติใดๆไ,ได้อีก ทุกสิ่งทุกอย่างปล่อยไปไว้ตายแลว้วก็เลิกกันถ้าจิตใจของท่านเป็นอย่างนี้นั่นอารมณ์จิตก็จะผ่องใสดะงนั้นการที่บรรดาแต่นพุทธบริษัททัหลายจะทรงกำลังใจไว้สมาธิและปัญญาในส่วนดีมีอนุสติเป็นประจำใจจนเป็นฌานจะเป็นของดีมากซึ่งั้งเด็ดพระผู้มีพระภาคสอนละไว้เพื่อไม่หลงไปในไบยภูมิต่อไป อลบรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลายวันนี้รู้สึกไม่ค่อยสบายเวลาบาอกว่าเวลาบาอกวอหมดเวลาแล้วประกาศแล้วคือลองกริ้งกริ้งเป็นของตั้งเวลาพอหมดเวลาสาสินาท,ทียังขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พัฒนามงคลสมบูรณ์ูนผลจงมีแดบรรดาพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี